สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ g/n ค่ะนะสำหรับ g/n ค่ะ แท่ง Day จบเป็นแท่งแดงค่ะ ลักษณะของกราฟแบบนี้บอกว่ามีปริมาณแรง sell จริง แต่ก็ยังมีแรง buy อยู่นะคะ และลักษณะของกราฟนะคะที่มาถึงแบบนี้กราฟโซนนี้กำลังทำโซนแนวรับอีกจุดหนึ่งนะคะอ่าเห็นโซนไส้ตรงจุดนี้ไหม ปกติมาแล้วก็มุดลงมาแล้วก็มุดลงนะคะ สุดท้ายตอนนี้คืออ่าก่อนหน้านี้มาคือมุดลงมามุดลงนะคะ มามุดลงมาครั้งที่สามยืนเหนือค่ะอ่ารอบนี้ยืนเหนือ พอยืนเหนือปุ๊บนะคะ ตรงนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ากราฟจะขึ้นต่อได้หรือไม่ ถ้าขึ้นต่อไม่ได้กราฟก็อาจจะม้วนลงมาข้างล่างนะคะกราฟก็หมายถึงว่ากราฟก็จะมาข้างล่างตรงที่ราคานะคะโซนที่เป็นโซนนี้อ่าไม่มาอ่าโซนที่เป็นโซนนี้นะคะหรือว่าโซนนี้นี่เอง และถ้าโซนนี้ลงไม่ได้กราฟก็จะดันราคาขึ้นนะคะดันราคาขึ้นต่อนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีนึงนะคะไปดูที่ เอช สี่ ค่ะนะคะสำหรับ เอช สี่ โอ้โห เอช สี่ กำลังทำกลุ่มต้านกลุ่มใหญ่เลย คาดว่า g/n น่าจะลงมาก่อนนะคะ g/n น่าจะลงมาก่อนที่แนวรับ แล้วก็มาที่โซนแนวรับโซนนี้ และถ้าลงไม่ได้กราฟก็จะดันราคาขึ้น อันนี้ดูใน เอช สี่ นะ เดี๋ยวเราไปดูใน เอช หนึ่ง กันจะรู้นะเอา เอ็ม หนึ่ง เลยเหรอ เอช หนึ่ง นะจ๊ะอ่าโอเค ก็คือโซนนี้นี่คือโซนรับนะคะคือเหมือนลักษณะของเขาเหมือนมีโอกาสที่จะหลุดละ ถ้าหลุดได้เมื่อไหร่ก็จะมาที่นี่นะคะ งั้นวางแผนแนวรับรอ buy นะคะและสังเกตว่านะคะ เดี๋ยวถ้ากราฟขึ้นมาที่โซนต้านโซนนี้เราขึ้นไม่ได้ ถ้ากราฟขึ้นมาโซนต้านไม่ได้ กราฟจะลงนะคะ สังเกตว่าใน เอช หนึ่ง ก็เริ่มแบบว่าเริ่มจะทำกรณีกราฟจะลงก็จะเป็นตัว M นะ ขึ้นเป็นตัว W นะคะอ่าโอเค อันเนี้ยนะคะ เดี๋ยวต้องดูกัน คือมองให้มันเป็นอะนะคะ ตรงไหนโค้ดนะคะอ่า ตรงนี้ เราก็จริงๆมันก็มองได้ในแบบ high นะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ M แต่ว่า high เอช หนึ่ง ยังสูงอยู่นะ โอเค ก็โยกกันหลายที แต่ว่า เอช สี่ ค่อนข้างเห็นว่าทำทำเป็นเอ่อทำเป็นกลุ่มต้านนะคะ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าหลุด area เนี้ยก็จะลงมาข้างล่างได้ รอตอนนี้รอหลุดหลุดโซนนี้ ถ้าหลุดได้ก็คือลงมา ถ้าหลุดไม่ได้ก็คือขึ้นนะ อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ ต้องดูดีๆ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นรับรับหนึ่งรับเล็กๆรับหนึ่งนะคะอ่าต้องดู แนะนำว่าถ้าจะ sell ต้องรอ sell ด้านบนดีกว่า จะสวยกว่านะคะ อย่าอย่า sell แถวนี้ เพราะ sell แถวนี้ปุ๊บมันจะทำให้เราโดนลากนะคะ เวลาคนแพมจะ sell ก็คือจะรอด้านบนนะคะ แล้วก็รอรออ่านแท่งเทียนรอเวลาด้วยนะคะอ่าถ้าจะ sell ถ้าจะเล่นคู่ g/n นะ แต่ว่าเอาแน่ๆว่าโค้ชแพมมอง buy โค้ชแพมจะรอที่ area โซนแนวรับตรงโซนนี้ จะรอที่นี่นะคะ จะสวยกว่า จะสวยกว่า และกลางๆแบบนี้จะไม่เล่นที่กราฟวิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ไม่สวย ไม่สวยเลย เพราะกราฟมันแบบมาหลายครั้งแล้วมันโอเค มันอาจจะหลุดไง คิดออกไหม อ่า เนี่ย ครั้งที่หนึ่งขึ้น ครั้งที่สองขึ้น สามขึ้น นี่ครั้งที่สี่นะ เขาบอกเราว่าครั้งที่สี่มันแบบ มันมีโอกาสลงได้ มันเหลือแค่ทะลุให้ได้ แล้วมันจะลงมาต่อนะคะ อ่ะ ดังนั้นก็ถ้าลงมาที่นี่ก็รอบายแล้วกันนะคะ สำหรับ g/n เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปยัง วี ไอ พี ทุกห้องนะคะ สวัสดีค่ะ